เสียงแทกและกรึบกรึบเลยครับ12 HT เครื่อง 260 เทอร์โบ นะครับ รถซื้อมาปีนี้ปีแรกนะครับ สอบถามเท่าแก่มาเรียบร้อยแล้ว 1,100,000 นะฮะ สำหรับเจ้า พอเจริญคันนี้ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น ช่างกึมนะครับ ไทยเจริญการช่าง ข้าวก็มี สุกบ้างเขียวบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับ ข้าวนาแรงก็ อย่างนี้เลยฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะฮะ แล้วกดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดนะครับ พอเจริญคันนี้ก็อุ้ม2 ตัน 5นะฮะ พิกัด เกี่ยวที่บ้านโคกเพกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ต่อไม่มีครับมีแต่ต้นไม้ เท่าแก่ขับเองนะครับ มาวิ่งสบายเลยกบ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 อย่างเดียวเลย ก็ข้าวบางๆนะครับเบาตู้ สบายตูด ชมคันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมเจ้าไทยเจริญที่เกี่ยวอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าลมมันแรงยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงนะครับ4 โมงเย็น รถเกี่ยวข้าวมือสองสภาพนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มือสองราคาก็ พอฟังนะครับ 1,100,000 บาท อยากได้สักคันอยู่พี่น้องเอ้ยทำไงถึง จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ยังไงก็ไม่เคยถูกสักที อ้าวสงสัยจะข้ามไป แปลงใหม่แล้ว โอ้ เก็บ ข้างคันนาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเจ้าไทยเจริญ กันต่อนะครับ ข้ามมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าไทยเจริญคันนี้ คันที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ โอ้มองไปก็ ทรงเท่าแก่ขับเอง โอ้ ช่วงนี้มีแต่ รถเกี่ยวคันไหนก็มีแต่เท่าแก่ขับเองเลยนะครับ ไทยเจริญคันนี้อุ้ม3 ตันนะครับ 2015 เดี๋ยวให้มาใกล้ๆก่อนนะครับ นี่แหละนะครับ สภาพข้าวโซนอำเภอชุมพลบุรี อันนี้ เป็นฝั่งลุ่มนะครับ ถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่า ฝั่ง ทามนะทาม เป็นนาลุ่มนะครับ นาหนอง เด็กรถชี้หน้ากันแล้วครับเมื่อกี้ เกี่ยวใกล้กันไม่ได้เลย ไอเหลี่ยมกับไอดุงนะครับชี้หน้ากันแล้ว เข้าโค้งแล้วครับ เป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดนะครับสำหรับไทยเจริญการช่างนะครับ ต้นตระกูล รถ เกี่ยวข้าวอึดแล้วก็เกี่ยวดี นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบแล้วครับ ใครชอบแนวไหนก็ว่าอันนั้นดีเลย ตามที่สอบถามมานะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่การ เกี่ยวสภาพข้าวเป็นอย่างนู้นอย่างนี้บ้างนะครับ ไม่มีโยกแล้วครับเดินดันหน้าอย่างเดียว เด็กรถแล้วก็โชเฟอร์ช่วงนี้ก็จะหน้าดำกันหน่อยครับ เป็นอาชีพที่สุจริตและก็เงินดี อาชีพนี้ หลายๆคนก็ใฝ่ฝัน อยากจะทำอาชีพแบบนี้นะครับ ขณะผมก็ยังอยากได้เลย ว่าจะขอเมีย ขอตังเมียซื้อสักคันหน่อย เมียก็ไม่ยอมให้สักที ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าไม่มีตังค์นะครับ ไปไล่ต่อไปแล้ว พี่น้องว่าคันไหนครับ แกร่งกว่ากันนะครับใครที่เคยใช้ไทยเจริญแล้วก็ เนี่ยครับพอเจริญ นะครับ พอเจริญพัฒนา อ่ะ แล้วผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไป ขอสวัสดีนะครับ